พี่น้องเบิ่งลูกปลานิลขึ้นมากินอาหารครับพี่น้อง อยู่เนาะพี่น้องดำๆมันครับ พี่น้องบอลยำๆอยู่กัน นี่ครับ ลูกปลานิลเดือนกว่าๆครับเอาเดือนกว่าๆที่มาปล่อยได้พี่น้อง ครับเห็นน้ำดำหมดแล้วครับ แล้วเนาะพี่น้องให้เขาใหญ่จักน้อยเวลาเราค่อยเบิ่งค่อยมาเบิ่งใหม่ค่อยมาเบิ่งดี นี่ก็เลยบ่ได้ตั้งใจถ่ายไปได้หรอกครับเป็น เอาอาหารมาวันนี้เขาขึ้นมาเบิ่งหลายๆเลยถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะนี่ น้องเต็มอยู่ครับพี่คุณนะตัวประมาณสองนิ้วนี่ครับพี่น้องเต็ม เลยครับ เห็นไหมพี่น้อง มันดำแลนอยู่พุ่น มาขึ้นมากินขึ้นมากินอาหารหลายๆเร็วถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหน่อยเร็ว อ่ะขึ้นมาโชว์โตเร็วๆเร็วๆเร็ว พี่น้อง อู้กลุ่มนี่ครับอู้กลุ่มมันไงแล้วพี่น้องพุ่นนะครับ เต็มเลยพุ่นนะ เดี๋ยวพี่น้อง เป็นฝูงครับขึ้นมาเป็นฝูงกันนี่ พี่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 น้องพี่น้อง สองนิ้วสองนิ้วครับ เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย โอ้นี่พี่น้องกลุ่มนี้มาเพียบเลยพุ่น โอ้อยู่หุ่นก็มีครับเดี๋ยวผมเอาว่านให้ ให้เขากินอีกอยู่ บางตัวบกล้าเขามาฟังครับ โอ้ทั้งไก่มัน หุ่นพี่น้องฝูงมังไงมัน มองง่าไม่มัน เนี่ยสมมติว่าโตซ้ำฝ่ามือนี่เขาสิเบิ่งดีนะพี่น้องเวลาให้อาหารไปเขาสิขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับนี่ นี่พี่น้องพี่น้องเต็มเลยเต็มเต็มเลยนี่นี่ฝูงนี่ฝูงนี่ครับฝูงนี่ โอ้ฝูงนี่เพียบเลย นี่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 มาใกล้ๆฟังครับมาใกล้ๆฟังประมาณสิบกว่าตัวนี่พี่น้องเห็นมั้ยนี่ ถ่ายจังหน่อยพี่น้องเด้อครับถ่ายเขาใหญ่จังหน่อย มาเบิ่ง เขาจะม่วนดีเขาจะฟินดีครับผมชอบเวลาให้อาหารปลาพี่น้อง แล้วก็ขึ้นมาฮบเงียเขามากินมากินเงียครับเบิ่งดีไหม เดี๋ยวพาพี่น้องไปมองบรรยากาศไหมครับไปมองไหมไหม มองนี่ มองนี่เริ่มเริ่มออกมาจากฟังแล้ว โอ้ยนี่ฝูงฝูงนี่ฝูงนี่นี่พี่น้องเต็มเลยพุ่นน่ะ เป็นฝูงเลยพุ่นน่ะผมยาวออกมาขึ้นมาเป็นฝูงเลยครับพุ่นน่ะเต็มอยู่ โอ้มันย่านคนตัวนี้ไหม นี่นี่นี่ฝูงนี่เพียบแล้วนี่ เอากิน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 พุ่นน่ะ จุบจับจุบจับจุบจับอยู่กินขึ้นมากินหัวอาหาร โอ้เต็มเลยครับนี่ คุณพี่น้องโอ้พุ่นครับลอยขึ้นมากินอาหารมาเต็มอยู่ เห็นมันเนาะพี่น้องเนาะโตยังน้อยอยู่ครับนี่โอ้กลุ่มนี้ไหม เพียบเลยกลุ่มนี้ โอ้เนี่ยเห็นมันเนาะ นี่ครับพี่น้องเอ้ยความสุขครับ นั่งเบิ่ง มาหว่านอาหารให้ปลาเนี่ย นั่งเบิ่งปลากินอาหารนี่ครับพี่น้อง หลังเลิกงานมาครับ ฟินขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่น มีความสุขขนาดพี่น้อง สดชื่นดีครับฟินดีพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องบ่อนยามๆมีแต่ปลาทั้งนั้นนะครับ เป็นปลานิลแหน่ปลาตะเพียนแหน่ปลาไอ้สลิดแหน่ครับโอ้ยฝูงนี่พี่น้องป๊าดพุ่นน่ะ โอ้ฝูงนี่แหม โอ้ยขนาดใหญ่แท้เนาะสิเบิ่งงามๆเบิ่งให้ดีจักหน่อยป๊าดไป ขึ้นมาเต็มเลย คุณใกล้ๆง่าไม้พี่น้อง เป็นฝูงใหญ่เลยไปไปเบิ่งหม้องใหม่บ้างครับ ตื่นเต้นลูกปลานิล โอ้ บ่อนแห้งนะพุ่นพุ่นทั้งพุ่นกับบ่อนใหญ่ มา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 กินไหมพี่เร็วพี่เร็ว โอ้ฝูงนี่แม่ปลาพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหมองผมวานอาหารไปพุ่นครับ นำเครื่องมือเลยพุ่นน่ะไอ้เป็นฝูงเลยพุ่นน่ะ อืม เอาว่านให้กินไหม ว่านให้กินไปเรื่อยๆ อ๋อวนแล้ว โอ้พุ่นน่ะพี่น้องผมว่า คีบเขาถือกันผิวน้ำครับมาเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยพี่น้อง นี่นี่เตรียมเลยพี่ วันนี้ยับยับอยู่ นี่ครับ ปุ่นปุ่นมาเป็นคลื่นเลยพี่น้องปุ่นปุ่นปุ่นเป็นคลื่นมาเลยครับปุ่น ปุ่นนะเป็นคลื่นมาเลย <laughs> เหมือนเอาเบ็ดฝรั่งลากเลยครับโอ้นี่แม่เป็นคลื่นมาเลยนี่นี่นี่ เว้ย แต่มันอยู่กลางน้ำคลื่นแบบนี้ไงบัดนี้ก็ย่านย่านอยู่เด้ก็ได้ <laughs> อันนี้เนี่ยสายเจ้าของเลยว่าย่านครับพี่น้อง โอ้ดีสุด ปลาแม่ปลาสลิดบ่คือขึ้นบ่อนบ่อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ เดี๋ยวมาขึ้นผมมาส่องเบิ่งอยู่นี่แหละพี่น้องเขาสอบมานอนอยู่ใกล้ๆใบไม้นี่ครับเต็มเลย ลูกปลา นิลปลาตะเพียนปลาทับทิมครับไอ้ปลาอันสลิด พุ่นน่ะพี่น้อง มีแต่แนวเดียวครับนี่ เป็นขึ้นเป็นขึ้นขึ้นมากินในปลาทั้งนั้นเลยครับลูกปลาทั้งนั้นเลยนี่ มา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 ใกล้ๆผมบ่มีจักตัวบ่นี่ แถวนี้ ตรงนี้บ่กล้ามาใกล้ปานใด ย้านคนบ่ตรงนี้ นี่สิเป็นท่าน้ำเนาะพี่น้อง ลงได้บ่เนาะท่าน้ำนี่เนาะ เออลงได้อยู่ลงได้อยู่พี่น้อง มาขึ้นมาขึ้นมากินเงี้ยขึ้นมากินเงี้ยเร็ว อันอู้พุ่นพี่น้องเต็มครับ เป็นไผ่เป็นไผ่เต็มอยู่ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ เดี๋ยวล่ะขึ้นมาเบิ่งขึ้นมาให้เบิ่งตัวนี่เร็ว อ้าวไปได้บ่ล่ะ ตื่นคนครับพี่น้อง ลูกปลาตัวน้อยนี่ผมว่าลูกปลาสลิดแท้ๆพี่น้องตัวน้อยครับนี่บ่อนๆอยู่ที่วิ่งหากินอยู่นี่น้อยโพดพี่น้องชิมแนมบ่เห็นครับน่าจะเป็นลูกปลาสลิดนี่นี่นี่บ่อนๆอยู่นี่ครับพี่น้องบ่อนอยู่นี่ตัวน้อยนะครับนี่นี่น่าจะเป็นลูกปลาสลิดนะครับนี่แม่นอีหลีเดี๋ยวผมว่านี่เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาสลิดนั่นเอาขึ้นมาเนี่ยบ่บ่ได้เอาบ่ได้เอากินกันพี่น้องแล้วก็เอาเขาลงไม่คือเก่าครับโอ้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งไม้ไม้อันนี้ครับพี่น้องเบิ่งในครับเห็นบ่น่ะหอยขมหอยจูบครับพี่น้องนี่ครับเต็มเลยครับนี่เต็มเลยนี่นี่ไม้นี่เต็มเลยนี่ก็ได้พี่น้องไข่หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ก็หลายหลายหอยขมหอยจูบก็ได้หลายเลยพี่น้องมันงมไปต้มต้มไอ้งมขึ้นไปกินต้มกินใหม่ๆครับต้มกินกับส้มตำครับงมใหม่ๆขึ้นไปต้มกินโอ้พี่น้องฟินขนาดแซ่บแซ่บขนาดครับของสดๆนะครับพี่น้องผมขึ้นต้มเอาเลยแซ่บเป็นยังนี่เรียกเก็บผักบุ้งนี่ไปผัดเลยครับเป็นแหล่งอาหารของบ้านเซ้ยพี่น้องนี่ครับมีสามีสาอยู่บริเวณบ้านก็ยังดีครับดีอย่างหนึงที่แหละได้กินทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหอยครับทั้งผักอู้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นพุ่นเขากำลังมาครับเป็นคลื่นเป็นคลื่นมาเลยพุ่นน่ะเป็นคลื่นพุ่นน่ะโอ้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นแม่ปลาสลิดครับพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นอันนี้ระดับนี้น่าจะเป็นแม่ปลาสลิดครับบ่อนบ่อนแห้งปะนี่พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเป็นคลื่นเป็นคลื่นมานี่มีแต่ลูกปลาครับคีบเขาไอ้สัมผัสผิวน้ำเลยพี่น้องเนี่ยเป็นคลื่นเป็นคลื่นแล้วนี่แต่ก่อนเอาเอาเอาปลาคอใหญ่มาลง สองพัน โตนะพี่น้องโอ้โอ้ยเวลาให้อาหารนี่เขาจะตามนะครับเขาย่างไปไสเขาจะย่างเขาจะเป็นเป็นขบวนครับเป็นฝูงก็ตามเขาอ้อมบ่อแหละพี่น้องเขาย่างอ้อมบ่อเขาก็ตามอ้อมบ่อครับเป็นปลาคอฝูงนั่นนี่เอาออกไปแล้วครับเขากินอาหารครับโพดบ่ไหวพวกผมสู่อาหารบ่ไหวครับก็เลยมาเลี้ยงปลาที่ว่าเขาอาหารหาอาหารกินธรรมชาติได้กินปลากินพืชครับตะกี้เอาพวกจาระเม็ดมาลงอยู่เอาสวายมาลงอยู่ครับจาระเม็ดกินปลาน้อยเบิดปลาจาระเม็ดก็ได้ปลาจาระเม็ดนี่ใส่เบ็ดนี่เรียบร้อยครับพี่น้องก็เบ็ดขาดเบิดครับตัวใหญ่ครับโพดโอ้พี่น้องพี่นี่เป็นฝูงแล้วพี่น้องพี่น้องเต็ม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 เลยนี่เต็มเลยนี่เต็มเลยนี่นี่นี่ฝูงนี่ฝูงนี่พี่น้องพี่น้องปลาตัวนี่นี่นี่ครับซ้ำสองนิ้วนี่นี่เต็มอยู่นี่อีกจักสองเดือนมาเบิ่งไหมสองเดือนสิประมาณสามประมาณห้านิ้วแล้วมั้งนี่ สานี่เป็นสาเก่าครับพี่น้องสาเก่าน่ะประมาณเกินเกินสิบ สิบกว่าปีเลยแหละครับนี่ เอาปลายังมาเลี้ยงก็สิใหญ่ไวอยู่พี่น้องมันเป็นสาเก่านะครับน้ำก็เย็นๆพี่น้องลงไปนี่ลึกเติบเลยครับนี่ อันนั้นก็ตะข่าย พอแล้วกันนกครับนกกาน้ำมาลง นกกระเจ้านกกระสามาลงกินปลาครับ อยู่นี่ก็สิมีกบเฒ่ากบใหญ่อยู่สามตัวเลยพี่น้องตัวบักใหญ่นะครับแต่ว่าหายังหาบ่เจอแต่ยามมื้อคืนน่ะเจออยู่ยามมื้อคืนเขาสิขึ้นมา เดี๋ยวสิมาล็อกมาเลาะถ่ายให้พี่น้องมันอยู่ยามมื้อคืน ตัวบักใหญ่หนึ่ง กบเฒ่า ตัวเหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้องเอ้ย ตะกี้ผมทำฟาร์มกบครับเอามา เอากบมาลงนี่เอากระชังมาลงนี่แหละพี่น้อง ปลาเข็งก็กัดกระชังขาดครับ เดี๋ยวกระชังมันผุนี่แหละโอ้ยไอ้ลูกลูกออดออกไปลูกกบออกไปปลาเข็งกับเขามากินเนี่ย รอดเนี่ยครับ อุ้ยพี่น้องปลาตัวนี้ไหม คือตัวใหญ่แท้ปลาอีหยัง ปลาสลิดมันคือสิบ่อนคักแท้แม่นอยู่บ่หึ คือว่าเอาปลาใหญ่อย่างอื่นออกเบิดแล้วครับ ช่วงตะกี้ผมเลี้ยงกบพี่น้องเอ้ยครับเฮ็ดฟาร์มกบเนาะพี่น้อง เอาบ่หวาดบ่ไหวครับเลี้ยงลูกออดขายลูกออดกับขายลูกกบเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาลูกค้ามาแต่เช้าแต่เช้าเลยครับนี่ เอ้าผมยังบ่ตื่นลูกค้ามาแล้วประมาณหกโมงผมตื่นน่ะลูกค้ามาตีห้ากว่าพุ่นอยากได้ลูกกบไปเลี้ยง อือพี่น้องครับฟินๆบรรยากาศพี่น้องฟินๆไปมาเบิ่งลูกปลาใหม่พุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย นี่ฝูงนี่พี่น้องโอ้โหเต็มเลย เต็มเลย อืมพี่น้องสิเห็นคือผมบ่น้อยเนาะ ฟินนี่พี่น้องโอ้ยมีความสุขดีครับนี่ นี่พี่น้องปลาน้อยๆอยู่นี่ครับบ่อนๆน้อยๆอยู่นี่นี่แหละผมว่าลูกปลาสลิดแท้ๆน้อยๆเลย ซ้ำมันขีดนี่ครับ ธรรมชาติสุดๆพี่น้องเอ้ยฟินสุดๆครับ สาเก่าบ่เก่าก็เบิ่งต้นยูคาพี่น้องเอ้ย จะว่าจักปีแล้วต้นยูคา สามสี่ ต้นนี่ สุดยอดเลยครับ เอาหยังเอาปลาเอาหยังเอาหยังมาลงก็ก็อยู่ดีครับพี่น้องสามันเก่าสามันเย็นไปแล้วครับต้นไม้ก็หลายผักก็หลายครับพี่น้อง ข้างๆก็ปลูกข่าครับปลูกข่าไว้เต็มเลยล่ะ ข่าได้กินน้ำแป๊บเดียวงาม งามหลายจนได้ตัดออกแล้วพี่น้อง <laughs> หลายโพดครับ เดี๋ยวผมสิหาปลาพวกปลาเข็งใหญ่มาลงอยู่พี่น้อง เคยเอาพวกปลาเข็งเอาปลาหมอชุมพรมาลงครับ สองพัน ตัวเด้ตะกี้ ก่อนสิเอาปลาคอมาลงครับ โอ้ยแม่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอา เงี่ยงเขาปักครับพี่น้องคีบเขาปักนะโอ้โหน้ำตาไหลเลยพี่น้องเวลาเอาขึ้นเอาเอาเขาขึ้นมาเฮ็ดกินครับ เขาปักไหมพี่น้องเจ็บขนาดนี้ปลาหมอใหญ่นี่ โอ้บ่แม่นหานิ้วติปลาหมอ ตัวใหญ่ บ่ได้ขายเด้ครับพี่น้องแต่ว่าเอามาเฮ็ดเอามาเลี้ยงไว้กินซื่อๆดอกครับ อยู่นี่อยู่นี่ก็สิเหลือมีปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็ปลาสลิดครับอยู่นี่ แต่อยากได้ปลาไอ้ปลาอิหยังน้อเนี่ย ผมจำชื่อบ่ได้ คล้ายๆปลาในไหมครับเอิ้นปลาหยังผมจำชื่อบ่ได้ ผมว่ามันแซ่บดีไหม นึ่งแซ่บๆปลาอิหยังน้อจำบ่ได้จำชื่อบ่ได้แล้ว ก็ฝากพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องเด้อครับมาเบิ่งการให้อาหารปลา ลูกปลาแม่ลูกปลาไอ้ปลาสามชนิดครับพี่น้อง นี่ครับทั้งนิลตะเพียนแล้วก็สลิดครับพี่น้อง นี่นะครับจักหน่อยประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยมาเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ยขึ้นมานี่บุบปับบุบปับเลยครับนี่ อีกจักสองสามเดือนก็ได้กินแล้วครับพี่น้องโอ้ฝูงนี่บักใหญ่เลยขึ้นมาอีกแล้ว นี่พี่น้องฟินสุดๆครับ เลิกงานมาเมื่อยจากงานเครียดจากงานมาเครียดจากการใช้ชีวิตมาประจำวันกับมาวันอาหารปลาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมีความสุขหลาย ครับอยู่หลังบ้านก็เลี้ยงไก่ครับ อันนี้บ้านบ้านป้าแพรวพราวนะครับพี่น้องเพิ่นเลี้ยงปลานะครับ แม่เราปลูกพริกปลูกผักไว้หลาย กินแหน่ขายแหน่พี่น้องให้พี่น้องไปแหน่ครับ เนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยไปเนี่ยมาเห็น เขียวเสวยอยู่ฝั่งสระ สองสามหน่วยสามหน่วยโอ้เป็นหน่วยใหญ่พี่น้อง เสร็จเสร็จ ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเลยครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีครับ มาให้อาหารปลานำกันพี่น้องเด้อ ครับผมครับสวัสดีครับ
อ๋อหนูรู้แล้วเราทางไปหาเราก็ไป
ฝูงนี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเซาคลิปพอดีพอดีฝูงบักใหญ่มากครับนี่ ถ่ายต่อจักหน่อยก่อนพี่น้อง ฝูงบักใหญ่นะครับนี่ อีกสองเดือนสองเดือน สุดๆพี่น้องสุดๆครับสุดๆสุดๆ ปลาตัวนี้ บุบขึ้นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พูดนะเป็นขึ้นเป็นขึ้นมาเลยพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับขึ้นมาแบบนี้